เทศบาลนครแม่สอดรับมอบพระพุทธโคดมบุญบารมีเป็นพุทธบูชาเพื่ออัญเชิญไปประจำยังโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้ นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัด รักษาราชการรองปลัดเทศบาลพร้อม นายปัทวัฒน์หลักทอง ผู้อำนวยการกองช่างนำเจ้าหน้าที่กองช่างพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับมอบ พระพุทธโคดมบุญบารมีเป็นพุทธบูชา อัญเชิญไว้ยังหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด และจะได้อัญเชิญไปประจำยังโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ด้วยทางวัดดอยข่อยเขาแก้วโดยพระสมบูรณ์วรธรรมโม ประธานสงฆ์วัดดอยข่อยเขาแก้วร่วมกับคณะศรัทธาวัดดอยข่อยเขาแก้วจังหวัดตาก ได้จัดทำพิธี ถวายพระประธานพระพุทธโคดมบุญบารมีจำนวน สิบเจ็ด รูปหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้ว เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ วัดดอยข่อยเขาแก้วจังหวัดตาก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา และทางวัดดอยข่อยเขาแก้ว นำพระพุทธโคดมจำนวน เจ็ด องค์ มามอบยังเทศบาลนครแม่สอด เพื่อเป็นพุทธบูชาให้แก่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสมบัติของชนชาวพุทธสืบไป